สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกเรตบอส Goz นะครับ เป็นเกราะฟ้าก่อนนะครับ พื้นที่กลางแจ้งนะ ระดับ Insane นะครับ ก็ในส่วนของทอร์เมนต์ไม่เปิดให้ยังไม่เปิดให้เล่นนะ ซึ่งก็ดีแล้ว <laughs> แล้วก็ขออนุญาตนะครับ ผมจะยืมฮิโรโกะเทอร์เลอร์นะ เพราะว่าของผมเนี่ยยังปั้นไม่ถึงสามดาวนะครับ ยังไม่ใช่เด็ยังปั้นไม่ถึงปืนสามนะ ยังเป็นปืนหนึ่งอยู่ ผมยืมมาดีกว่านะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำไปอันนี้ช่วงที่ไหนที่ผมมีเวลานะครับ จะทำไปทีละตัวแล้วกัน มันจะมีฟ้าแดงเหลืองใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อันนี้ผม test แล้วผมผ่านแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวผมมาลงอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาถึงผมก็โยนของอุสกิก่อนเลยนะครับ เคลียร์มอน ด้วย buff ให้ชิโรโกะทิ้งเอาไว้นะ เดี๋ยวรอกระโดดนะครับ ดูว่าอ่ะมาฝั่งไหนมาฝั่งขวาก็โดดไปซ้ายนะฮะ ใช้ skill ทิ้งเอาไว้ อันนี้โยนได้เลยนะ ถ้าช้าไปแล้วเดี๋ยวไอเขาเรียกอะไร มันจะเคลียร์ไม่หมดนะครับ อ่ะรอโดดสักหน่อยอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ โยนได้เลย ก็ buff ไปเรื่อยๆนะครับ buff ชิโรโกะเทอร์เลอร์ไปเรื่อยๆได้ อันนี้โดนมาตรงกลาง ก็รอโยนได้เลยนะครับตอนนี้มันควรจะเปลี่ยนเฟสได้เลย ทำไมมันนานจังวะ ทีนี้ลดความเร็วลงนะครับ ดูว่าตัวไหนตัวปลอม ตัวปลอมสองตัวนะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายสองตัวเลย เราก็โดดไปขวาครับ บัฟชิโรโกะทิ้งเอาไว้นะ ทีนี้ก็วน skill เหมือนเดิม บุสกิไม่ได้ใช้แล้วนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะลุ้นเอาว่าไอ้ลูกบอลเนี่ยจะโดนเมื่อไหร่นะ อันนี้ผมวนเอาบาเรียนะ ไม่งั้นลำบากนะครับ รับได้อีกรอบหรือเปล่า น่าจะได้อีกรอบ
あとはお任せしますね。ここを
ทีนี้ อ้าวมันตายแล้วกำลังจะรอดูว่ามันจะหนีไปตรงไหนนะ
ちょっとは楽しかったし、
ก็เท่านี้เลยครับ
まあ合格点かな。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ